เสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกล ปลุกให้ไหมลืมตาตื่นขึ้นก่อนเสียงนาฬิกาปลุกในโทรศัพท์มือถือ อากาศยามเช้าของเดือนธันวาคมที่บ้านนอกหนาวจับใจ จนต้องดึงผ้าห่มนวมผืนหนาขึ้นมาคลุมโปงอีกครั้ง ตื่นหรือยังลูก ข้าวสุกแล้วนะ เสียงแหบพร่าแต่เจือความอบอุ่นของยายตะโกนเรียกมาจากข้างนอก ไหมลุกจากที่นอน เดินลงบันไดสู่ชานบ้านกว้างขวาง ภาพแรกที่เห็นคือยาย หนาวไหมยาย ไหมถามพร้อมกับนั่งลงข้างๆ ผิงมือกับไออุ่นจากเตา ไม่หนาวหรอก ชินแล้ว เอ้า ข้าวจี่ร้อนๆ ยายยื่นก้อนข้าวเหนียวชุบไข่ย่างไฟหอมฉุยมาให้ อาหารเช้าวันนี้ไม่มีอะไรหรูหรา แต่สำหรับไหม มันคือมื้ออาหารที่แพงที่สุดในความรู้สึก เพราะมันปรุงด้วยเวลาและความใส่ใจ หลังจากมื้อเช้า ไหมเดินตามยายออกไปที่ทุ่งนาหลังบ้าน แดดสายเริ่มไล่ความหนาว กลับมาเยี่ยมบ้านหรือไหม ลุงผู้ใหญ่บ้านตะโกนทักจากท้ายรถอีแตน ค่ะลุง ไหมตอบพร้อมรอยยิ้ม ในเมืองหลวง เวลาคือศัตรูที่ต้องวิ่งไล่ตามให้ทัน ทุกนาทีมีค่าเป็นเงินทอง แต่ที่นี่ เวลาราวกับเป็นเพื่อนเดินทางที่ก้าวไปพร้อมๆกัน ไม่เร่งรีบ ไม่กดดัน ไหมสูดหายใจเข้าเต็มปอด กลิ่นดิน กลิ่นฟาง และกลิ่นแดด ผสมปนเปกันเป็นกลิ่นของบ้าน เขาตระหนักได้ว่าชีวิตคนเราอาจไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้ ตกเย็น ความมืดค่อยๆโรยตัวลงปกคลุมหมู่บ้านอย่างช้าๆ แต่แปลกที่ความมืดที่นี่ไม่น่ากลัวเหมือนในซอกซอยของเมืองใหญ่ กินข้าวลูก ยายยกสำรับกับข้าวมาวางบนเสื่อผืนเก่าที่ปูไว้กลางชานเรือน มื้อเย็นวันนี้พิเศษกว่าตอนเช้า มีแกงอ่อมไก่บ้านใส่ผักชีลาวหอมฟุ้ง และปลาทอดขมิ้นสีเหลืองทอง กรอบนอกนุ่มใน ไหมตักน้ำแกงร้อนๆซดคล่องคอ รสชาติเผ็ดร้อนของสมุนไพรช่วยไล่ความหนาว และความเหนื่อยล้าที่สะสมมาแรมปีออกไปจนหมดสิ้น ทำงานที่นู่นเหนื่อยไหมลูก ยายถาม ก็เหนื่อยค่ะยาย บางทีก็เบื่อ แข่งกันรีบ แข่งกันรวย ไหมตอบเสียงอ่อย วางช้อนลงชั่วขณะ บางทีหนูก็คิดนะ ว่าเราดิ้นรนไปเพื่ออะไร ยายหัวเราะเบาๆในลำคอ ก่อนจะชี้มือไปที่ท้องฟ้า ไหมดูดาวสิไหม ที่กรุงเทพเห็นชัดแบบนี้ไหม ไหมเงยหน้ามองตามนิ้วยาย ท้องฟ้าสีดำสนิทประดับด้วยดวงดาวนับล้านดวงระยิบระยับ ทางช้างเผือกพาดผ่านชัดเจนราวกับภาพวาด ดาวมันก็อยู่ที่เดิมของมัน แต่แสงไฟในเมืองมันสว่างเกินไปจนกลบแสงดาวหมด ยายพูดสอนด้วยเสียงราบเรียบ ใจคนเราก็เหมือนกัน ถ้ามันวุ่นวายเกินไป ร้อนรนเกินไป มันก็มองไม่เห็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่ตรงหน้าหรอกลูก ทันใดนั้น แสงไฟฉายดวงหนึ่งก็ส่องวูบวาบมาจากทางรั้วบ้าน พร้อมเสียงตะโกนแหบห้าว ยายจันยังไม่นอนหรือ ยังยังกินข้าวอยู่ ไอ้ทิดขึ้นมาสิ ยายตะโกนตอบ ลุงถิดเพื่อนบ้านวัยเกษียณเดินขึ้นบันไดมาพร้อมกับถุงพลาสติกในมือ ข้าไปดักลอบมา ได้ปลาช่อนตัวงามเลย เอามาฝาก พรุ่งนี้เช้าแกงส้มให้หลานกินซะสิ ขอบใจมากพี่ทิด มามากินข้าวด้วยกันก่อน ไม่เอาไม่เอา เมียข้ารออยู่ ไปละ นี่คือน้ำใจแบบบ้านนอกที่ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องมีพิธีรีตอง มีอะไรก็แบ่งปันกันเหมือนเป็นญาติพี่น้อง คืนนั้นไหมเข้านอนในมุ้งสายบัวสีขาวสะอาด กลิ่นแป้งร่ำจางๆ บนหมอนขิดทำให้เขานึกถึงตอนเป็นเด็ก เขานอนมองเพดานไม้เก่าๆ แล้วยิ้มกับตัวเอง พรุ่งนี้เขาอาจจะต้องกลับไปเผชิญโลกแห่งความจริงที่วุ่นวาย แต่คืนนี้และความทรงจำเหล่านี้จะเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ที่ชาร์จพลังใจให้เขาได้อีกนาน